ผลงานของค่ำคืนนี้ว่าอันครับผม น่าจะได้สักขาบมาอยู่ครับผม สวยงาม ระยองฝนตกหนักแล้วครับผม เจอแบบนี้ต้องออกล่าครับผมเอา ขังเข้าหมายยังคือครับผม พร้อมที่จะลั่งเล็กได้ตลอดเวลา มีเสียงแต่บอกหันตัวครับผมอยู่ในโฟ เจอเป้าหมายแล้วครับผม แบบแพ็คคู่ไปเลยครับผม ปึ๊บ สองแต้ม จะรุดมือครับผม สวยงาม เจอเป้าหมายครับผม เดือดเจียครับอยู่บนเกาะหญ้า หนึ่งแต้มสวยๆครับผม น้องอึง เจอน้องอึงหิมตังครับผม หับกลับบ้านไป อีกหนึ่งแต้ม สวยๆ น้องกำลังขึ้นจากน้ำวะครับผม ใส่สวย เจอน้องอึ่งหลามครับผม ไป หนึ่งแต้ม เจอน้องอึ่งครับผม ใส่พอดีครับ สวยงาม เจออึ่งน้อย หิมตังอยู่หนึ่งแต้มครับผม ใส่กำลังดี หนึ่งแต้ม เจอนอนอยู่กลางถนนเลยครับผม ไปก่อนแล้วเดี๋ยวรถมา หนึ่งแต้ม สวยงาม นี่เขียนนะครับผม นี่อึ่ง ประมาณกี่ตัว2 4 6 7 8ตัวครับผมน่าจะได้สักขาบหนึ่งอยู่ครับผม ตรงนี้หันต้องตึงๆน่าจะไข่นะครับผม โอ้ไข่ทะลักครับผม สวยงาม อึ่งแม่ไข่ครับผม ตอนนี้ก็คั่วเรียบร้อยแล้วครับผม อึ่งกะ 7-8 ตัวครับผม ไข่สองสามตัว เขียดน้อย ตัวบ่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวจะเอาไปเยียะเมนูกันทำกำครับผม ขอว่ากันทำกำครับผม สวัสดีครับ